สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะมาแกะกล่องสุ่มโพนี่ค่ะ นี่นะคะโพนี่ หนูได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ตอนนั้นนะคะหนูได้ตัวนี้กับตัวนี้ไปนะคะ เห็นไหมตัวนี้กับตัวนี้นะ เดี๋ยวคราวนี้มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะ มาแกะกันเลยนะ ว้าว ได้แอปเปิลแจ๊สค่ะ นี่น่ารักมากๆเลย โอ้ ขอโทษค่ะ นี่นะคะได้เป็นตัวนี้นะคะ เรียงกันเลยหนึ่ง สอง สาม นี่นะคะเป็นแอปเปิลแจ๊สนะคะ เรามาแกะกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ นี่หนูไปเอาตัวนี้กับตัวนี้ที่หนูได้มานะคะ เป็นไงคะ น่ารักกันหรือเปล่า นี่ ติ๊ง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  นี่คือหน้านะคะสวยชาย ก็เดี๋ยวเรามาแกะแอปเปิลแจ๊สกันเลยนะ โอ้โอ้อีกแล้ว ขอโทษนะคะ พอดีขวดน้ำตั้งค่ะ นี่แกะยากมากเลย อีกแล้ว ครั้งที่สาม นะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นยางลบนะคะ นี่ถอดได้ด้วยนะคะ อุ้ย ตัวนี้มันคงที่มากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่คือหน้ามันนะคะ <laughs> โอเค นะคะก็น่ารักดี อู้ในนี้มี เป็นตัวขนมอะค่ะ นี่นะคะ เป็นขนมค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน แกะยากมาก ตอนนั้นยังแกะได้อยู่เลย อ่ะ ได้แล้วค่ะ อืม หอมมากๆเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเยลลี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นเยลลี่รูปโพนี่นะคะ มีรสสตรอเบอรี่กับรสส้มค่ะ ลองชิมรสสตรอเบอรี่ก่อน ก็ อร่อยดีนะคะ ไม่เปรี้ยวหวานหวาน เขาบอกว่าเป็น อืม นี่นะคะ วิตามินซีกัมมี่แสนอร่อย อร่อยจริง <laughs> นะคะรสส้ม อืม อร่อยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะคุ้มมากเลยค่ะ ได้ทั้งยางลบทั้งขนมนะคะ โอเคนะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากได้อันนี้นะคะก็ไปหาเซเว่นนะคะ ไปหาที่เซเว่นนะคะ อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ อีกกล่องหนึ่งให้น้องค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย